ผม ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวเพราะว่าเป็น นักแสดงหน้าใหม่ในวงการซีรีส์วายนะครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่คือได้มีโอกาสร่วมงานกับ Mary Face แล้วก็พี่ส้มเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะกับโปรเจกต์แบบภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย ก็เล่นกับลิศนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าใครที่ได้ดูดับแสงระวีเนาะก็จะเห็นว่าแบบ
อืม
น่าจะออกไม่เกิน 5 นาทีได้ในเรื่องนั้น
ฮะ
ครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็เลยมีเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เขาอยากให้ทำเต็มตัวเลยใช่
ขยายเวลา
อ่า
ครับ แล้วก็ ตอนแรกที่รู้ว่าเล่นกับลิศเนี่ยก็ถามลิศก่อนว่าเฮ้ย เล่นไหมเป็นซีรีส์วายก็มีความแบบ
เออ
ตกใจหนึ่งว่าเขาติดต่อเราไปเล่นซีรีส์วายเนี่ยนะ
อืม
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมอะไรเงี้ย
เขาคิดอะไรอยู่
ครับ
อ่าใช่
แต่ว่าพอได้ดูเรื่องคร่าวๆอะครับได้อ่านเรื่อง นวนิยายคร่าวๆเนี่ยรู้สึกแบบเรื่องสนุกมากเรื่องแบบน่าสนใจมาก แล้วก็ ยิ่งพอคุยกับลิศลิศบอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นซีรีส์วายที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ในภาษา
NC
NC เห็นไหมยังไม่รู้เลยแปลว่าอะไร
NC No children
โน
เออ
ก็คือพ่อเราสามารถดูได้
เออ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ดูได้ ก็เลยแบบเฮ้ย
อ่า
ลิศเล่น กันก็เล่น
อ่าต่างคนถ้ารักคนหนึ่งรับฉันก็
ใช่
ใช่
ฉันก็รับ
รับด้วย
ก็รับ
คือปกติลิศเขามีงานเยอะอยู่แล้วครับ ด้วยความที่เขาเป็นหมอ
ใช่เขาเป็นผู้บริหารเขาเป็นระดับผู้บริหาร
ผู้บริหารแล้วเปิดตอนนี้กี่สาขาแล้ว8สาขาแล้ว
8 สาขาแล้วฮะ
คืออะไรที่ลิศเลือกเนี่ยคือลิศจะคิดมาแล้วว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
และเขาคำนวณค่าตัวแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่
คนนี้พูดเลย
ไม่ คือเขาไม่ได้คิดเรื่องของเงินทองหรอก
ไม่เรื่อง เงินไม่ได้คิด
เออ
แต่ก็เรียกไปอยู่นะครับ
<laughs>
คือลิศ
ล้อเล่น
มันมีประโยคหนึ่งที่ผมรู้สึกดีใจมากคือบอกว่าถ้าการเล่นน่ะลิศก็เล่น
ใช่
เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่า
คือตอนแรก ทางพี่ส้มติดต่อมาแล้วก็คุยกันไอ้นี่ก็ส่งมาว่าลิศเงาไงวะเออนี่ก็บอกว่าเออแล้วเงาไงเออก็โยนกันไปโยนกันมา
โยนไปโยนมา
ก็สรุปว่าเอ้ยแต่นี่ว่านี่โอเคที่จะเล่น
เออ
ครับ
อืม
การโอเคไหมว่าไงอะไรเงี้ยฮะก็ทั้งคู่โอเคก็เลยเล่น
เออ
คือจริงๆเราห่วงแค่ว่า เรื่องมันจะออกมายังไง
อืม
ให้เรามาเล่นซึ่งต้องเป็นคู่
อืม คิดภาพรู้ก่อนหน้านี้ไหมว่าต้องเล่นอะไรยังไงไม่รู้เลย
พอรู้คร่าวๆเขาจะมีเรื่องย่อมาให้
อ่
ครับ
ในเรื่องก็จะมีความแบบว่า
า
น่ารักนิดนึงแบบ
อืม
มันไม่ได้ดุเดือดเนาะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบดุเดือดมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืมอืมอืม
เขาเรียกนะ feel good กันอะสอง
คืออย่างเรื่องของน้องๆเนี่ยเขาแบบว่าในซีนเนี่ยเขาให้แบบแค่ประกบใช่ไหมฮะ
เออ
ของเราเนี่ยข้างในไม่มีแต่ว่าข้างนอกประกบ
ฮะ
อะไรวะ
ยังไงนะ
อะไรนะ
อธิบายหน่อย
ฮะ
อธิบายหน่อย
คือข้างนอกผมอะคือข้างนอกผมกับลิศเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเล่นกันแบบมา10
ยังไง เออ
กว่าปีแล้วอะครับ
เออ
อย่างที่ใครได้ดูแบบเวลา vlog ของเราอะไรเพื่อนยากอะ
อ่า
คือมันสนิทกันมาก
ก็จะรู้ว่า ใช่ทะเลาะกันแบ่บ
ใช
คือยังนึกไม่ออกว่าพอมาเล่นที่เป็นแบบวายต้องมาจิ้นกันอย่างเงี้ย
เออ
จะเล่นยังไง
เออ
อันนี้คือความท้าทาย
นี่คือความท้าทาย
ใช่ก็คือไม่รู้ว่าคนเราจะต้อง
ใช่ครับ
ใช้ความสามารถพิเศษในการถ่ายทอดออกมาให้คุณผู้ชมน่ะอินไปกับเราให้ได้ว่าดูมันเป็นคู่กัน
เออ
เพราะว่าชีวิตจริงคือเราดันมีคอนเทนต์ YouTube ร่วมกัน
ใช่
ครับ
ชื่อว่าเพื่อนยากที่วันๆหยุมหัวกันเล่น
เออ อันนี้โปรโมท
มันก็
YouTube ตัวเองได้ป่ะ
แน่นอนมัน tie-in เออใช่นะฮะซึ่งวันๆมันก็แบบหยุมหัวกันเล่นก็แบบว่าอาจจะมีแบบหยอกล้อจิกกัดกันอะไรอย่างเงี้ย
แน่ คือต้องยอมรับว่าเขาอยู่วงการมานานฮะ
มันก็
เพราะฉะนั้นเป็นภาพที่เราเห็นจนคุ้นตาชินตาแล้ว เพราะฉะนั้นการมารับบทบาทตรงนี้ มันท้าทายพวกคุณมาก
ใช่ครับ